นั่งรอเพื่อเจอน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่สี่โมงเช้า เผยความรู้สึก รักเหมือนลูกหลาน เหมือนคนในครอบครัว ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาให้พี่ เอามาให้น้อง เอามาให้ fc อีหล่าน้อยได้เบิ่งกันอีกแล้ว
จากเบิ่งจากเวทีจนกว่าสิเห็นคนละจ้า
อ๋อ
มาคัก ไอดอลอย่างแห้งเลยไอดอลมากหลายเออ
มันเป็นไอดอลอุ๋งอิ๋ง ยายนี่เลาเป็นไอดอลอุ๋งอิ๋ง
มาคัก มาเขาเบิ่งประจำอยู่เฮียนบ่ได้เบิ่งไผดอกเบิ่งแต่เขานี่ล่ะ
อ๋อ แล้วแม่
เออ
แล้วแม่ได้เห็นในคลิปบ่ค่ะ
เห็นในคลิปนั่นล่ะเบิ่งแต่ในคลิป
อ๋อ เห็นในคลิป เห็นในเพจจั่งซี้บ่คะแม่
จ้า เบิ่งทุกอย่างล่ะเพราะว่าลูกสาวเขาเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม นี่บ่คะลูกสาว
บ่จ้าเขามาปูสาดไว้เขากลับบ้าน
อ๋อ
เออย่านแม่บ่มีหม้องนั่ง
อืม
แม่บ่ได้กลับบ้านเด้ตั้งแต่สี่โมงเช้า
ค่ะ
จนว่าเฒ่าปานนี้ จะเหลียวหยังเขายัง
อ๋อ
มาหาสามเที่ยวแล้วยังบ่กลับบ้าน ว่าอั่นสิอยู่เบิ่งเพิ่นกลางเวที
จ้องไว้แล้วเด้จ้องไว้แล้วเด้ ค่ะแม่
เบิ่งเพิ่นกลางเวทีจนกว่าสิเห็นอุ๋งอิ๋งพุ่นล่ะ
อ๋อ แม่รู้สึกจั่งใดคะน้อง ดีใจบ่น้องอุ๋งอิ๋งเจ้าได้มา
ดีใจ ดีใจแบบรู้สึกว่าฮักฮักฮักแบบลูกแบบหลานคือคนบ้านเจ้าของจั่งซี้นะจ้า
ค่ะ
จ้าคันเบิ่งเขายามใดคือจั่งสิรู้สึกว่าดีใจ อืม เป็นตาฮัก อืม เบิ่งมาตั้งแต่เพิ่นไป อั่น อั่นสมัครเทื่อแรกพู้นเดะจ้า
จ้า
เบิ่งจากพู้นมาเลยจนเพิ่นจน ไอ้บอสบิ๊กเพิ่นสิว่าถ้าผู้ใดอยากให้รับน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีก็ให้ อั่น อิหยังกดไลก์กดแชร์มาหลายหลายแหม ก็เบิ่งไปจนเพิ่นได้รับ
ค่ะ
เอาเข้ามาบัดนี้ก็มื้อแรกเบิ่งจากมื้อแรกเพิ่นได้ขึ้นไปร้องเพลงนั่นแหมจ้า
จ้า
เออ เบิ่งมาแต่พู้นจนว่าเฒ่าปานนี้ล่ะ
โอ๊ย
ฮักหลายฮักอีหลี เบิ่งเบิ่งอีหลี
แม่ แม่ได้ไปหม้องนั้นบ่ค่ะ อยู่สตึกเหมือนกันเนี่ยล่ะค่ะแม่
อั่นอยู่บ่บ่ได้ไปแหมแบบว่า นี่ถ้าเพิ่นมาใกล้ใกล้บ้านนี่ได้ไปอยู่ปีที่แล้วเพิ่นมาเล่นอยู่หนองเสือกนี่สี่แยกใกล้ใกล้นี่ไป
ค่ะอ๋อ
ไปจนได้จับมือกันพู้นล่ะ
ค่ะ
จ้า
ป๊าด แม่ก็ได้เห็นตัวจริงน้องแล้วเนาะค่ะ
เห็นแล้วจ้าจนได้จับมือ โอ๊ย มือก็นิ่มหลาย เออ นิ่มหลายมือได้จับได้บายได้ อู้ย จักแม่นมีแรงได้สัมผัสเพิ่นแหม ได้เบิ่งแบบว่า
จ้า
เป็นจั่งใดล่ะต้องมีแต่คนรักเพิ่นแหม
ค่ะแม่
ลงเวทีปึ๊บแล้วมีแต่คนเอาเงินไปให้ มีแต่คนนิยม
ค่ะ
เลยเป็นจั่งใดดอก รักเพิ่นนำแหม
เพิ่นเป็นแบบคนนิยมชมชอบหลายเนาะค่ะเนาะ
จ้าคนนิยมชมชอบหลายก็ซั้นก็ ก็ที่จริงก็บ่เห็นเพิ่นนิยมชมชอบดอก ไอ้หมู่เพิ่นนำดอก แต่ว่าเรารักเองแหม รักเองแล้วก็มาเห็นหมู่เพิ่นรักหลายหลายก็ดีใจนำน้องนะจ้า
ค่ะ จ้า
จ้า ดีใจนำน้อง
นี่ก็เป็นรักบริสุทธิ์ค่ะพี่น้องรักไม่มีเงื่อนไขของแม่แม่
จ้า จ้า จ้า
FC
จ้า
เพิ่นมาท่าตั้งแต่พู้นเนาะ
จ้า
มาท่าตั้งแต่เวทียังบ่ตั้ง
แม่น
ลูกพากลับก็บ่กลับค่ะพี่น้อง
บ่กลับจ้า มักหลาย
มักอุ๋งอิ๋ง มักน้องอุ๋งอิ๋งหลาย
จ้า มักน้องอุ๋งอิ๋ง อืม แต่ลูกมาหาว่าไปอาบน้ำเถาะแม่ก็ยังบ่ไป รอให้เพิ่นกางเวทีแล้วก่อน
อืม
จั่งสิไป
ค่ะ อ๋อ
แต่ไปบ้าน บ้านหนองเชือกนี่เพิ่นมาแต่วันเดะจ้า จนได้จับมือ แต่มาอยู่แถวนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่นี่ บ่ทันเห็นมาอยู่นี่
อ๋อ
เออ คือสิพักผ่อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ
จ้า ให้เพิ่นพักผ่อนค่ะแม่ เดี๋ยวเพิ่นก็มาช่วงหกโมงห้าโมงค่ะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นก็กลับไปศรีสะเกษค่ะแม่
จับมือเพิ่นสองเที่ยแล้วเดะจ้ะ
จ้า
จ้า แต่ว่าช่วงใกล้ใกล้นี่เราสิปล่อยบ่ได้ เราเฒ่าแล้วแบบลูกเขาก็ เพิ่นค้าขายแล้วเพิ่นก็บ่มีเวลาให้พาไปจั่งซี้แหม
อืม แม่เคยอธิษฐานหาน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่คะ
เคยอธิษฐานอยู่จ้า เคยอธิษฐานว่า โอ๊ย อีหล่ามีแต่คนรัก ได้จับแต่เงินแต่คำแม่ขอให้ลูกแม่นี่ทำมาค้าขายก็ให้พบพ้อเงินคืออีหล่าเด้อ ให้มีแต่คนนิยมชมชอบคืออีหล่า ก็ขอประทานพรไปจั่งซี้แหมจ้า ก็เลยบอกน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง แม่ขอประทานพรให้ลูกแม่ทำมาค้าขายได้พ้อเงินพ้อคำหลายหลายคืออีหล่าเด้อ
ป๊าด
ก็ว่าจั่งซี้
ขนลุกค่ะพี่น้อง
จ้า
ขนลุกอีหลีเดะค่ะ แบบว่า
จ้า อืม
คันเราแบบมีความมั่นใจ มีความเชื่อ
จ้า
มีความเชื่อของเราอะเนาะค่ะเนาะ
ความเชื่อบัดทีนี้ก็บ่ได้ขอซื่อซื่อเดะจ้า ต้อง เราก็เฮ็ดกลางคืนเราก็มีดอกไม้ดอกหยังขอนำเดะจ้า
จ้า
จ้า อืม
อืม
รักเพิ่นอีหลี
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย เป็นแต่แบบประทับใจหลายค่ะพี่น้องสัมภาษณ์แม่เพิ่น
จ้า
บ่ได้สัมภาษณ์ดอกเว้าให้ฟัง
เว้าให้ฟังเลยจ้ะ
เว้า เว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟัง
นี่ก็เว้าออกใจจริง แบบบ่ต้อง บ่ต้องว่าเว้าแบบนั้นแบบนี้เด้อแม่ บ่ต้องให้กันบอก เพราะว่ารักแบบใดก็เว้าออกมาแบบนั้นแหมจ้ะ
แม่นหนูก็บ่ได้บอกอิหยังเดะเนาะ
อืม จ้าเออน้อยเพิ่นสิว่ายายนี่มีคนให้เว้าแบบนั้นแบบนี้บ่
บ่ได้บอกหยัง
น้อยสิว่าบ่แม่นเด้อจ้า รักแบบใดก็เว้าออกมาแบบนั้นล่ะจ้า
จ้า แม่อยู่เมืองแก่นี่บ่จ้ะ
แก่
นั่งรถบ่ค่ะ
พี่พี่หรอ
อะ
พี่พี่หรอ
ไปเอาเขาอยู่มองตีกระสอบผักนั่นหน่อยว่าเขามันอยู่หมองใด
อืม ขออนุญาตถามเด้อค่ะพ่อ
อยู่ในบ้านสามกระสอบทั้งนอกสองกระสอบเนี่ยเอามาส่งเขาหมองนี่เลยหมอง
พ่อ มักน้องอุ๋งอิ๋งบ่ค่ะ
หูแตมือแรกแล้วมาอยู่พุ่นแล้ว
แม่ครัวเขาอยู่เนี่ย
หูแตมือ
อืม
ใส่รถอีดำมา
แรกพุ่นแล้ว
เป็นแฟนคลับ
เอา
เออหูแต
น้อง
รถมาให้เขาก่อน
มือแรก
พ่อรัก
เขาเป็นสุเดมา
หูแตมือแรกเลยเจอบ่ได้ไปติดตามบ้านนั้นอีหยังอีบ้านแม่งผู้เลี้ยงน้องเลี้ยงเขาก็ไปดิ
เอาไป
ผมเดี๋ยวขึ้นไปไปเจ้าก่อนอยู่บ่น่ะกับไปยายโฮมอยู่
โอ้ย มีเวลาเดี๋ยวไปเบิ่งหมองหันหมองนี่อยู่นะเราไปลอยเบิ่งเฮาจนว่านั่นดอก
ผม ว่าเสาร์อาทิตย์ผม ผมขี่มอเตอร์ไซค์หาเบิ่งเลยดิ
เราขี่รถน้ำมือเจ้าเทละสองร้อยโลสามร้อยโลรถก็ไป
เติมน้ำมันสองพันสามพันผมผมเติม
ป๊าด
มอไซค์
ทั้งรถไงผมเอาไป
ทั้งรถใหญ่ทั้งมอเตอร์ไซค์ไปจอด ทำใส่นอนหันไปตะพืด
ป๊าด ไปจอบเบิ่ง
ไปเบิ้งบทสมองประจันตคามนั่น
โอ้ยเลย
บ้าน
มื้อนั้นประจันตคามผลกับลิ้นเด้
บ้านบ้านเพชรละครกับเปิ้น
เป็นละครกับไป
กับผู้แค่กับคนละทีบเลยเนาะ
ไป บ้านผมจะแก่อยู่ในลพบุรีเลยตลาดเทศบาลอยู่หลังโลตัสลพบุรีครับ
มื้อนั้นได้ไปหาบ่มื้ออั่นมื้อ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 อั่น
ผมอยู่พี่แล้วผมมาเตรียมงานแล้วอันเรียนอยู่
มื้อสันประการน่ะ
ครับเรียนสองสองเรียนสามประการผมเสียดายว่าซั่นว่าผมอยู่พี่
อันนั้นอยู่ไอ้
แต่มื้อนั้นผมอยู่นี่
งานฤดูหนาว
บ่มื้อวันที่สามมาหันนี่น้องกูสีผมก็ไปด้วยน่ะ
ที่มันน้อย
เนี่ย
น้องกูสีวันที่สามมาหันผมอยู่นี่ผมไปอยู่
นี่แต่ลูกแล้วว่าขายของพวกไอ้ลูกค้าก็บอกว่าหมอสาวน้อยมันเล่นนี่ที่แม่จ้างเขาก็พากันไปเบิ่งอยู่วันนี้
อืม อืม
พวกแม่ค้าเขาสินำมาหลายคนอยู่เนี่ยมานี่
นี่อยู่น้องกูสีผมก็ไปอยู่
ของเฮาคันคันเฮาลำสัตว์แกงเฮาก็เล่นปกติครับบ้านเฮา
น้องสี ครับ อืม
มาคือเก่า บ่ได้บ่บ่เล่นคอนเสิร์ตคือกรุงเทพก็มาคือเก่าบ้านเฮาคันฮอดเวลา
อืม เพราะว่าทั้งทั้งพีบีทั้งกรุงเทพมีแต่คอนเสิร์ตบ่แม่นคอนเสิร์ตเป็นเขาเรียนลำเลียงเขาเรียนลำเลียงก่อน
เอ้ยเฮาเล่นอันนั้นเลยเฮาเล่นเลิกไว อันนั้นเฮาเลิกไว
ลำเลียงฉากหนึ่งฉากหนึ่ง
แม่นครับนั่นเฮาเลิกไว
ได้ฉากหนึ่ง ได้ฉากแรก
เออเฮาเล่นเลิกไว เล่นเลิกไวแล้วเขาฟ้าวเขามาเขาฟ้าวกินฟ้าวกลับนี่มันบ่คือบ้านเฮา
ครับ ไปเบิ้งเบิดแล้วผมอันห้วย ว่ามันไปคักกูแล้ว ตอนนั้น
พี่น้องรู้จักบ่ล่ะอันพี่น้องนำตลาดนำหยังรู้จักบ่ว่ามีหมอลำ
โอ้บ่ได้
เฮาได้ปักป้ายปักหยังอยู่ติ
ปักฮอดแค่พากันโทน
ไป ทานโทรฝากทานโทร
เขาเขาหูน้ำโทรศัพท์
โทรทางโทรศัพท์ครับ
เนาะโซเชียลซุ
โซเชียล
ครับโทรศัพท์โทรศัพท์
มนี้ก็เฮาก็ออกโซเชียลไปกันนั่นดอก
โทรทางโทรศัพท์
แนวญาติพี่น้องซุมนี้อยู่โคราชก็หูไปทั่วกันหมด
เสียสายอยู่โคราชเสียสายผมอยู่ประทาย
บ้านหยังล่ะแป้งบ้านเฮาลำบ้านนี้บ้านหยังล่ะลูก
ที่สุด
บ้านชัยศรีสุขอ๋อ
โอ้ยตั้งแต่บ้าน หนองแซงบ้านเดียวก็เหลือเวทีแล้วเนาะครับมันมาบ่นบ้านน้อยๆเนาะ
อันนี้พวงมันนี่ไปกั้งโกบยังอยู่หัน
ว่าวันได้แล้วโอ้
โรงเรียนบ้านชัยศรีสุข วังนี้
โอ้ตะกว่าพอตะแล้ว
บ้านหนองแซงในบ้านใหญ่เด้เนาะ
ไงแหละครับว่าไม่ใช่สูบันไดดิ
เราแซงบ้านใหญ่พันกว่าโลพุ่นละ
บ้านสุสายใยบ้าน
ครับ